สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม NEXTTO นะคะ เรื่องตรวจนับสินค้าค่ะ ให้กดไปที่ 3 ขีดข้างบนค่ะ เลื่อนลงมาให้เลือก ให้เห็นคำว่าสต็อกนะคะ ให้เลือกเมนูตรวจนับสินค้าค่ะ กดเข้าไปนะคะ จะขึ้นหน้านี้ให้เลือกตรงนี้ได้ค่ะว่าเราจะเอาตรวจนับตอนไหน แต่ในที่นี้เราจะเลือกตรวจนับหลังปิดร้านนะคะ จากนั้นให้กดตรงลูกศรสีเขียวค่ะ จะขึ้นข้อมูลนะคะ ต่อมานะคะ เราจะเปลี่ยนข้อมูลจำนวนสินค้าได้ค่ะ เอาประมาณสัก 10 พอเรากรอกครบแล้วนะคะ ให้เรากดบันทึกได้เลยค่ะ